ชัดเจน ปวิณเคลื่อนไหวล่าสุดหลังเกิดดราม่าบอลไทยเกมรีโว่คัพ 2023/24 วันที่ 17 มิถุนายน 2567 เพจ Facebook บบินแกรกของพิธีกรและนักข่าวสายฟุตบอลอย่างบับเบิ้ลยิ่งรักรักสุวรรณได้มีการรายงานว่าคุณปวิณ ภิรมย์ภักดีประธานสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดส่งหนังสือถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแจ้งยุติหน้าที่การทำทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีอย่างเป็นทางการ โดยก่อนหน้านี้สโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดรับหน้าเสือดูแลทีมชาติไทยชุดU23 เริ่มตั้งแต่ชิงแชมป์เอเชีย 2024 รอบสุดท้ายเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาและดูแลต่อเนื่องเพื่อเตรียมทีมรุ่นนี้ต่อไปทว่าสุดท้ายได้ตัดสินใจยุติการทำทีมทำให้ทีมชาติไทยชุดU23 จะเป็นการดูแลของสมาคมเหมือนเดิม